ของร้อยราคาถูกในเมืองสตูลมีอยู่จริงครับ วันนี้นะครับเรามาเล่งเรื่องปากทองกันบ้างนะครับ วันนี้จะพามากินนุ่มหวานเลยร้อยนะครับอยู่ที่ซอยเข้าจีนนะครับเข้ามาประมาณปัก80 เมตรอยู่สายมือนะครับนี่ร้านของปีจุครับปีจุในค่ายนุ่มหวานมันนั่นเลยนะครับ แต่ก่อนอยู่ข้างโรงพักนะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ ปากซอยเข้าจีนเลยนะครับ นุ่มหวานของปีจุมีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าวันนี้เหลืออยู่ไม่กี่อย่างเลยนะครับมีนุ่มชันนะครับมี วันหน้ามันหน้าเทครับแล้วก็มีอะไรเลยอ่ะนี่หม้อแกงเหนียวกวนยังเป็นครับพี่จุแกขายทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด นี่ครับหน้าตาครับ เพราะตัวอะไรนี่พี่จุนี่โอ้5 บาทกับแหมโทกจากไอ้ไหน ต่างโทกต่างร้อยนะครับแนะนำเลยเมนูวันนี้นะครับข้องร้อยก็คือนุ่มหวานแบบไทยๆห่อใบตองเขามีจุครับนี่ครับซอยเก้าจีนนะครับ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนะครับเพราะว่าตันเข้ามาสัก80 เมตรนะครับอยู่สายมือถึงเลยนะครับพี่จูนะครับเริ่มขายตั้งแต่ตี 3 โมงเย็นนะครับจนถึง6 โมงเย็นนะครับขายทุกวันตรงนี้ไม่มีวันหยุดครับ นี่ลูกค้ามาเลยนะครับ ลูกค้าเศร้าสวยกันเราเซอร์ทุกคลิปคนนี้แหละครับ นี่ครับข้องร้อยกับราคาตกยังอยู่จริงครับนุ่มหวานไทยๆของปีจูครับ ข้าวจีนบ้านข้าวจีนตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ